โอ้ ทีมงานนี้แตนออกครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นทีมงาน บิ๊กไบค์ครับผม มาร่วมด้วยช่วย งานไฟไหม้ครับที่บ้าน โนนแดง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้มีแต่คันแจ๋วๆแล้วพี่น้อง โอ้ ยอดครับ นี่ครับ มิตรภาพอะไรนะสายเมาโอ้ ชุดตอนเช้านี่ก็จะเป็นชุดอีแตนครับตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นชุดของบิ๊กไบค์ นะครับพี่น้อง แล้ว โอ้ นี่ครับพี่น้องสายอีแตนก็วนออกไปฝั่งโน้นแล้วนะครับ ไปแล้วเปล่า ไปเดี๋ยวพาไปชมด้านในอีกทีมงานอีกคณะหนึ่งครับผม อะไรเนี่ยทีมงานมิตรภาพสายเมาโอ้สายเมาเหรอ <laughs> เมาทุกวันโอ้โหใบวัยรุ่นใบเขียว มาจากไหนครับเนี่ย ลำปลายมาศโอ้ มาไกลเลยครับพี่น้องอ่าเดินทางมาจากลำปลายมาศครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ อ่าหลังจาก อ่าชุดแรกครับชุดแรกก็จะเป็นชุดอีแตนสายบุญหกล้อสายบุญตอนนี้ก็จะเป็น อ่าชุดบิ๊กไบค์พี่น้องบิ๊กไบค์มาครับผม โอ้ โอ้โหมีแต่คันเด็ดๆเลย ป๊าดพี่โต โอ้ เนี่ยเด็ดสุดในทีมแล้วครับ <laughs> โอ้ โอ้เด็ดมากครับคันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ายังไงนี่เขาเรียกว่าอะไรหน้ายาวเหรอ
หน้ายาวครับ
หน้ายาวใช่ไหมครับ โอ้อันนี้ไม่มีโช้คเลยใช่ไหมครับพี่ข้างหน้าเนี่ย
หน้าโช้คครับ
อ๋อโช้คเหรอ
สติ๊กเกอร์ครับ
อ๋อนี่ไงใช่ไหมครับ อ๋อ
แต่หลังแข็งครับ
อ๋อแต่ตรงข้างหลังแข็ง เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย นอกกระแสแตรดัง บายอะไรนะนาวาร่าสายลั่น อ๋อ เจ๋วครับเจ๋ว โอ้เด็ดมากเลยคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ของอะไรครับพี่
ฮาร์เลย์ครับ
เป็นเครื่องยนต์ฮาร์เลย์เลย อ๋อ
ใช้น้ำมันได้กี่ลิตรเนี่ย แต่งได้สวยมากครับผม
โอ้ หน้ายาวมากเลยครับ ตอนเวลาเราขี่นี่มันมันเมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยเหรอ
ขับสบายครับผม
แต่แค่เวลาเลี้ยวก็จะ
อ๋อเลี้ยวยากหน่อยไหม
ระวังท่อนะครับ
ร้อนนะพี่ร้อนนะ
ลมไหม
กี่สูบเนี่ย สองบอก
เครื่องยนต์กี่สูบครับพี่
สองสูบ
สองสูบ
สองสูบสองสูบ
อ๋อ
ตัวนี้
โอ้เสียนุ้ยนี่เข้ากัน
สปอร์เตอร์พันสองครับ
พี่เคยมีคนขอซื้อไหม
ผมเพิ่งทำมา
อ๋อเพิ่งทำมา
นี่นะแล้วพี่จะขายไหมถ้ามีคนอยากได้
ไม่ขายแล้วครับ
สวยสวย
<laughs> พี่อยู่ที่ไหนครับพี่
บุรีรัมย์เนี่ย
บุรีรัมย์เรานี่นะโอ้โห
ครับ
นี่ครับ
กี่ซีซีครับพี่เครื่อง
อ๋อพันสองครับ
พันสองซีซีโอ
สร้างห้มดแล้วครับ
โอ้โห <laughs> เคยวิ่งเคยเคยจับไม้ดูไหมครับว่า เร็วความเร็วอะสูงสุดเคยเคยวิ่งเท่าไหร่
ก็ร้อย มันไม่กล้าสุดมันสั่นมันสั่นแรงมาก
อ๋อ
มันกลัวมันมันนี่เนาะ
มันมันสั่นแรงมากครับ
ช่วงช่วงประมาณเท่าไหร่ครับจะสั่น
ก็ประมาณร้อยสามร้อยสี่ได้
โอ้โหร้อยสามสิ
คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์
ส่วนมาก
ป๊าด
จะขับไปก็ไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าบิด
อ๋อส่วนมากก็ธรรมดาเนาะ
เป็นสามล้อครับสามล้อ
ใช่ ไปไปรถ
เครื่องยนต์รถเก๋ง
ไปรถไปรถ
โอ้ สุดยอดครับ
ตัวนี้คันเห็นบ่อยนะคันนี้เนี่ย แถวบ้านเราครับผมพี่ทำมานานยัง
นานนานไหมสองปีแล้ว
สองปี
สองปีแล้วครับผม
อ๋อ แบบนี้นี่ทำความเร็วได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยางบาง
นี่ครับสุดยอดเลย
ยางบางร้อยห้านี่ยางยางหนาร้อยยี่
อ๋อ
นี่เป็นระบบคาบูใช่ไหมครับเป็นคาบู
ยังไม่ หายจากคันนี้ยังสงสัยอะไร
<laughs>
ทองเหลืองครับ
สวยสวยเลย
อ๋อก็คือทองเหลืองแท้ใช่ไหมครับ
ทองเหลือง ทองเหลืองแท้ครับ
ป๊าด เลดแท้ด้วย
เครื่องเครื่องฮาร์เลย์แท้ด้วยนะ
อืม
เป็นอะไร
อันนี้มันเป็นมันเป็นโครงสร้างนี่คือรถแต่ก่อนมาเลยใช่ไหมครับ
handmade มาเลยครับ handmade อย่างเดียวครับทั้งคัน
handmade อย่างเดียว
อ๋อ handmade อย่างเดียว
handmade อย่างเดียวครับ
ก็คือยกมามาแค่เครื่อง
มาแต่เครื่องครับ
ครับนอกนั้นก็สร้างขึ้นเอง
เอาแต่เครื่องไปให้ครับ
โอ
เออ้ถ้าถ้ามีคนจะติดตาม
ครับ
ติดตามช่องทางไหนพี่
ติดตามเหรอครับก็ไม่มีช่องทางครับ
<laughs>
เขาเรียกว่ายังไงฮะ
เบอร์โทรอย่างเดียวอะ
ครับครับก็
กลุ่มกลุ่มใช่ไหม
ก็เป็นกลุ่มครับเด็กค่ายครับเด็กค่ายครับ
เฟซบุ๊กอะไรเงี้ยเฟซบุ๊ก
เด็กค่าย
ครับ
อ๋ออยู่
ดีเคเด็กค่ายครับ
อยู่บุรีรัมย์
ครับตามสติกเกอร์เลยครับ
นี่นะ
โอ้ นี่ทองเหลืองแท้นะพี่น้องเนี่ยทองเหลืองแท้นะ อ๋อก็คือ
พูดถึง ขัดแล้วเงา
ระบบระบบโช้คก็จะอยู่อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็นี่ครับมันมันเป็นประมาณนี้ครับดูดูมันเล่นตัวได้ครับมันเล่นตัวได้
จุด อ่าครับครับ
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ มันเล่นตัว
อ๋อนั่นนั่นเขาไปสับอยู่ตัวโน้นเนาะ
ใช่ครับ ตัวนั้นมันก็จะดีดดีด
ครับอืมนี่นี่
ตัวนี้ที่ออกแบบเองนะแม่
ก็ เขาเป็นคนออกแบบให้ครับแต่เราเป็นคนเลือก
อืม
มันมีมันมีหลากหลายนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยคันเนี้ยหมดไปเท่าไหร่ครับ
สามแสนครับ
สามแสน
เอา ดีครับผมสวยสวยสวย
นี่ครับ สามแสนครับพี่น้องคันนี้
ก็ต้องมีเงินสามแสนครับ
โอ้โห ถ้าใจไม่รักจริงก็ทำไม่ได้นะพี่น้องนะ
คันเดียวในประเทศไทยครับ ปั๊มดิฟ ปั๊มฝั่งเดียวกันครับ
อ๋อ
ดูได้ครับรายละเอียดเยอะครับถ้าจะดู
เนี่ย
ก็ดิฟจับสเตอร์ครับ
เอ้าทำเนาะ
อันละสามหมื่น
โอ้โห
โอ้ความดิบ
เป็นดิสด้วยสเตอร์ด้วย อืม ปั๊บ แบบนี้ก็ต้องเป็นแบบสร้างเองใช่ไหมครับสร้างมาใหม่ใช่ไหมครับมี
มันมันเป็นชุดแต่งครับ
อ๋อ
เป็นชุดแต่งปั๊มสเตอร์ดิสด้วยกัน
โอ้โห นี่นะครับ
ปกติมันจะแยกใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
ครับแยกสายแยกสาย
ตัวนี้นี่สเตอร์นะนี่ เป็นสเตอร์ด้วยแล้วก็เป็นปั๊มดิสด้วย นี่ก็เป็นแผ่นดิสแผ่นเบรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม
พวกเครื่องก็กินขาดแล้วครับ
โอ้
อยากได้ไม่ยิบด้วย
แล้วก็ชุดทองเหลืองนี่ก็จะเป็นทองเหลืองแท้ด้วยครับ
นี่ห้องเมาหัวที่หัวตำก็ไม่รู้
โอ้โหเจ๋งมากครับเจ๋งมากคันนี้
ตรงไหนมียางรัดก็อย่าไปถ่ายนะครับ
<laughs>
มันเพิ่งหลุดเมื่อกี้
อันนี้อันนี้อันนี้คือลมอะไรครับ
อะไรฮะ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ถังถังน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อเอ้า
มันจะหมุนเวียนลงไป
อ๋อ
ครับแล้วก็ปั๊มขึ้นมาอย่างนี้ครับหมุนเวียน
ครับ อืมอืม
ลงไปครับ
โอ้ถังน้ำมันกี่ลิตรครับ
ถังน้ำมันสี่ลิตรครับ
สี่ลิตร โอ้โห
สี่ลิตรวิ่งได้กี่กิโล
ก็แปดสิบโล
แล้ว
แปดสิบโล
แปดสิบโล
ประมาณนี้
โอ้
ลิตรหนึ่งลิตรลิตรละสิบบาทโอ้กิโลละสิบบาท
เป็น เบนซินเนาะเบนซิน
ครับเบนซิน
โอ้โหสามแสนครับพี่น้องคันนี้
โอ้แค่นี้นะถังน้ำมัน
<laughs>
<laughs> นี่เดียวแค่นี้
อืม นี่ครับเป็น
รายละเอียดก็จะเยอะครับ
อันนี้ชื่อกลุ่มใช่ไหมครับ อะไรเนี่ยบุรีรัมย์ดีเค
ใช่
เด็กค่าย นี่ครับ
ลากเพื่อนกลับบ้านได้ด้วย
ผมชอบตรงหัวยาวนี่แหละ
เครื่องรถยนต์เลย
โอ้ยหน้ายาวเขาเรียกว่าหน้ายาว แต่ข้างหน้านี่จะไม่มีชุดเบรกเนาะ
เครื่องรถยนต์
ใช่ครับ
ข้างหน้าไม่มีชุดเบรกครับ ก็จะใช้เบรกหลังอย่างเดียว สเตอร์กับเบรกนี่ก็เป็นตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกัน
อืม
แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือพวกทองเหลืองครับ
ทองเหลือง
ครับทองเหลืองนี่จะเยอะ
ทองเหลืองนี่แท้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
งานกลึงอย่างเดียวครับ
จะมีขี่รถอย่างนี้
นี่นะ
ก็จะอย่างนี้
ขี่รถขับซิ่งอยู่นั่นเลย
นี่ครับ
พนาหายหมด
แท้นะทองเหลืองแท้นะ เงาวับเลยครับ
บูทอะไรหมดเลยครับ
อืม
นี่ครับชุดนี้
ชุดนี้ก็เหลืองแท้หมด
ทองเหลืองแท้หมด
โอ้แจ่มแจ่มครับ
พี่ผมฝากหมวกกันน็อกก่อนเนาะ
นี่ครับ
เผื่อเขามาถ่ายรูป หมวกกันน็อกที่
ด้านนี้ก็จะเป็นรถของ ช่างเปิ้ล ช่างเปิ้ล นี่ ฝั่งนี้ก็หน้ายาวเหมือนกันครับนี่ อู้อันนี้กี่สูบเนี่ยอันนี้สี่สูบบ่เนี่ย เนาะ อันนี้สี่สูบป๊าบ โอ้โห <laughs> ฝั่งนี้สี่สูบ นี่ครับแต่ตัวนี้เป็น ตัวนี้สเตอร์อย่างเดียวนะ อืม โอ้อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับเนี่ย ใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้นี่ก็หน้ายาวอีกคันครับนี่ คันนี้ก็สี่สูบครับ สี่สูบเหมือนกัน โอ้โห แบบนี้คลาสสิกของแท้ครับเพราะว่า สีสันก็จะเป็นสีแบบ อ่า เดิมๆครับ โอ้อะไรเนี่ยเข็มไม้เหรอมีเข็มไม้ด้วยเหรอ <laughs> หน้ายาวหน้ายาว นี่ก็ฮาร์เลย์ซูเปอร์เอ้ฮาร์เลย์ชอปเปอร์
เขาว่าหมดเสร็จหรือยัง
นี่ครับ
อยากได้สักคันเนาะ
สวัสดีครับพี่ นี่เดินทางมาจากไหนมาครับ
มาจากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์อ๋อฝั่งนี้สุรินทร์
สุรินทร์ สุรินทร์
มาฟังลำดวน
อ๋อแปลว่ามาหลายทีมอยู่ดีเนาะ ฝั่งเมื่อกี้ลำไรมาศใช่ไหม
อืมอืม
โอ้โห
ของพี่รถคันไหนครับผม
ฝั่งนี้ก็
มารถยนต์ครับ
อ๋อพี่มาขับรถยนต์มา
รถยนต์โอ้ รถยนต์มันร้อน
โอ้แจ๋วแจ๋วรถยนต์แหละ <laughs> ร้อน
ตรงนี้มันร้อน
สวัสดีครับ พี่มาจากไหนครับนี่ สุรินทร์เหมือนกันโอ้ ทีมงานสุรินทร์ครับฝั่งนี้ อันนี้อะไร Honda ซี บี สี่ร้อย
มันก็จะมาโผล่ไอ้ตรงวัดแสลงโทก็วัดแสลงโท
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมอันนี้มาจากไหนด้วยครับ
จากบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ โอ้ อาณาจักรชมทุ่ง เรซซิ่งโอ้ มากันกี่คนครับ
มาแค่นี้แหละครับ
แค่นี้ เอ้ามาแล้วไปเลยบ่เนี่ย <laughs> ทีมงานสายเมา <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับผม ที่รับชมทางช่อง YouTube มงคลซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็มีทีมงาน ทีมงานรถฮาร์เลย์รถคลาสสิกมาอีกทีมครับผม หลังจากทีมอีแตนไปแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำการมอบ มอบ ปัจจัยนะครับ ให้กับเจ้าของบ้านที่ โดนไฟไหม้ครับผม อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับ
วันนาเดือน